วันนี้ผมพามาตีปลาช่อนตามคลองครับ ตอนนี้ผมมาเจอนาหมายน้ำท่วมครับ มีขึ้นนิดหน่อยครับ เดี๋ยวจะลองจะกับกบจิ๋วตัวนี้ครับ ทำมาใหม่ครับ ของทำใช้เองขาดก็ไม่ต้องเสียดายครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองครับ เดี๋ยวลองไปชมครับว่ามันจะกัดหรือเปล่าครับ เพราะว่ามันมีขึ้นครับ น้ำท่วมในนาแล้วมีคลองอยู่ข้างๆนาครับ มันก็เลยมาขึ้นครับ เลยมาขึ้นอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวลองไปชมครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันครับว่าผมจะมีแต้มสักกี่แต้มครับวันนี้ครับ แล้วอากาศมันก็ครึ้มๆครับ มีฝนตกครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมครับ โอ้ย กัดไม่โดน โดนครับ นี่ครับ เป็นปลาช่อนจ้อครับ โอเคครับ ถือว่ามีตัวครับในนานี้ครับ เดี๋ยวติดตามต่อครับ โดน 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 ครับ โอ้ นี่ครับ หลุดพอดีครับ เป็นปลาช่อนจ้อครับ แต่ไม่รู้ตอนกัดจะเห็นหรือเปล่าครับ มีกอข้าวบังอยู่ครับ นี่ครับ ถือว่า โอเคครับ คิดว่ามันมีครับ น่าจะ โอ้โห ใหญ่ครับ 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 ตัวนี้ใหญ่ครับผม นี่ครับ ก่อนครับ นี่ครับ ตัวนี้ ประมาณ6 ขีดนะครับผม นี่ครับ โอเคครับ สุดยอดครับ กบยางครับ นะครับ วันนี้ผมก็ขอจบแค่นี้ก่อนครับ วันนี้ก็ได้3 แต้มครับ มีตัวเขื่องอยู่ตัวครับ นอกนั้นก็เป็นปลาช่อนจ้อครับ ก็ถือมาวันนี้ไม่ฟ้าวครับ ด้วยนี่ครับ กบยางครับ กบยางสีเขียวครับวันนี้ครับ ก็ได้3 แต้มครับ ถือว่ามันสวยงามเลยครับ อากาศก็ครึ้มฝนก็มาครับ เดี๋ยวผมขอไปก่อนครับวันนี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามเนาะ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ